หูปูจ้ะพี่น้อง หูนี้ใหญ่กว่าเจ้ากอยขุดว่าหันอยู่จ้ะ
ปูด่างครับ
โตเพิ่นเป็นลักษณะแนวนี้ละจ้ะ ทางบ้านเพิ่นพาเอิ้นว่าปูด่างเนาะ
เป็นตัวผู้ครับ
กามใหญ่อีกแล้วจ้ะ
ใส่งามเลยเนาะซ้ำนี่
จ้ะ
กามใหญ่ครับวันนี้
อู้กามเพิ่น
โอ้ย
อู้อีหยังคือตัวใหญ่แท้บ่าว ตัวผู้คือกันเนาะ
ตัวผู้คือกันครับ
ควายหูเพิ่น
อยู่จุ่มกันแล้วเนาะ
กันอยู่เนาะ
เป็นหอยเชอรี่ครับ
จ้ะพี่น้อง
ถือหมองเพิ่นอยู่ก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอยู่เนาะสกอย
จ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และ FC เก่า FC ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อจ้ะ พามาเลาะขัวหอยมาขุดกะปูนำจ้า มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะพี่น้อง
พาเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ไปหาใส่ตุ่มปลาเนาะสาวกอย
จ้า
เมื่อวานนี้ก็หมานพอดีอยู่ได้กินครับ มื้อนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมาหาลงท่งลงท่าครับพี่น้อง อยู่นำไฮ่นำนาครับ หาหอยหาปูครับพี่น้อง พ้อหยังก็เอาเนาะสาวกอย
จ้ะ
หลักๆมื้อนี้ก็ว่าสิมากลนปูครับ เป็นปูด่างครับพี่น้อง มากับบ้านบ่าวนัดเองครับ แถวหน้าบ่าวนัดครับ อยู่บ้านคำบอนครับพี่น้อง ตำบลบ้านตูมครับ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลครับ อยู่นำไฮ่นำนาครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้หยังกันแน่ครับบัดเทื่อหมานหอยหมานกะปูเนาะสาวกอย
จ้ะ
ดีบ่ดีอาจสิพ้อกบครับพี่น้อง บรรยากาศยามสวยๆครับพี่น้อง9โมงกว่าครับ9โมงกว่าเกือบ10โมงนะครับ ขับรถมาแต่บ้านสาวกอยก็มาฮอดบ้านบ่าวนัดก็มาดังไฟฟิงครับ อากาศเย็นแฮงครับช่วงนี้ เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์วันที่25ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วเนาะสาวกอย
จ้ะ
พ้อแล้วบ่สาวกอย
ฮอดแล้ว ตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ
ตัวบ่ใหญ่เนาะ
นี่เพิ่นบ่ค่อยใหญ่เด้
นำไปดองครับ
โอ้โอ้โอ้ นี่
แถวบ้านสาวกอยสิเป็นสีม่วงเนาะ
จ้ะ
แถวบ้านบ่าวนัดสิเป็นแบบนี้ครับ เพิ่นเอิ้นกะปูด่างครับ เพิ่นว่าเนื้อหลายเนาะ
จ้ะ
เป็นหอยเชอรี่ครับ หอยไงเนาะเพิ่นเขาง่ายเพิ่นจำศีลครับ
เขาง่ายเนาะ
เวลาน้ำแห้งน้ำบกเนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็มาหาเขาเลาะ น้ำฟังคันแท้น้ำอันนี้ครับ เป็นหอยเชอรี่หอยจูบหอยขมครับ
พอดีเนาะ
ผมกินกับตำบักหุ่งครับหรือต้มแล้วก็เฮ็ดแจ่ว ซีฟู้ดจ้ำเนาะสกอย
จ้ะ มันสิบ่ค่อยใหญ่แรงปานใดเนาะ
เอาไปผัดก็ได้ครับ แม่นเบิดนั่น แถวนำมื้อนี้ครับ หน้าเต็มดีเนาะสกอย
หน่อย จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง
ถือหมองเพิ่นอยู่ก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอยู่เนาะสกอย
จ้ะ แต่หน่วยอ้วนๆนี่
เอาถุงมือบ่สกอย
เอามาก็ได้ หน้าเต็มเลยจ้ะ
ใส่งามอยู่เนาะสกอยรุ่น
จ้ะ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะ
ได้กับปูบ่เนาะมื้อนี้ ตั้งใจว่าสิมาขุดปูครับ มาพ้อหอยก็ โศกหอยครับบัดนี้
มันบ่ขึ้นสูงแฮะ
อยู่แล้วเลาะแถวลุ่มๆเนาะ
แม้แต่เดียวหอยจูบ
หอยจุบใส่งามอยู่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวสกอย หอยจูบ หอยจูบหอยขมครับ อันนี้หอยเชอรี่เนาะ แต่ว่าหอยเขาง่ายนี่เพิ่นสิอ้วนเนาะสกอย
จ้ะ
เดี๋ยวสกอยเห็นแต่ หอยอู้ หน่วยงามแต่ละ
พี่นี่กำลังสิได้มาส่ง
ถึงน้ำยังหันโบกปานใดเนาะ ยังเหลือน้อยหนึ่งครับน้ำ
หน่อย
มันมีอยู่บ่สกอย
แม่นบ่ตัวนี้บ่ล่ะ
เป็น หอยตาแดงเนาะ
จ้ะแต่ว่าหน่วยสิบ่ค่อยใหญ่แรงจ้ะ
เป็นหอยจูบนะครับแต่ว่า ฝาเพิ่นนั่น เป็นแดงๆเนาะสกอย
หน่วยก็สิประมาณนี้เนาะ
หน่วยก็สิบ่ค่อยใหญ่คือหอยจูบหอยขมปานใดครับ
กินแซ่บคือกันจ้ะ นี่เด้บ่าวนัด แม่ เป็นหอยตาแดง มันแม่นเบิดหรือบ่นี่
แม่นเบิดแล้วตัวสกอย
ต้มได้อยู่จ้ะ
โอ้ โห แม่นเบิดครับ
แต่หน่วยรุ่นนี้เนาะ
แม่นเบิดบ่สกอย
จ้ะ
เบิ่งฝาเพิ่นบ่ เป็นหอยอันนี้เนาะหอยตาแดงครับ ฝาเพิ่นสิเป็นจุดแดงๆครับทางกลาง
เพื่อนเขาง่ายบ่ทันก็ตาย
อันนี้เพิ่นเข้าง่ายบ่ทันครับ แม่นเบิดพี่น้อง เป็นกองเลยครับ เติมบักหอยจูบบักหอยทรายบักหอยเชอรี่น้อยครับ น้อยๆเพิ่นเข้าง่ายบ่ทันครับ น้ำเพิ่นบกเพิ่นแห้งก่อนครับ
ปูจ้ะพี่น้อง เห็นหอยก็สิโศกหอยไปนำเนาะ เห็นปูขุดไปนำจ้ะพี่น้อง <laughs> ฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง หูนี้ ใหญ่กว่าเจ้ากอยขุดว่าหันอยู่จ้ะ
ปูด่างครับ
โตเพิ่นก็สิเป็นลักษณะแนวนี้ล่ะจ้ะ ทางบ้านเพิ่นพาเอิ้นว่าปูด่างเนาะ เพิ่นว่าสิเนื้อหลายแล้วก็มันกว่าจ้ะ นี่จ้ะ ขุดเลยบ่าวนัด
หอดเลย
หอดผงเพิ่นละจ้ะ
โผงเพิ่นจะมีกบเนาะ
ปูนี่เพิ่นจะอยู่เป็นผงเนาะ
ช่วงนี้เพิ่นอยู่บ่ค่อยเลิกดอกเนาะสกอย
จ้ะ ถ้าแม่นขุดไปตกผงเพิ่นนี่คือหอดโตเพิ่นเนาะ
หอดแล้วสกอย บ่เลิกเนาะ
จ้ะ
บ่คือยามมันครับ มีหอยกระปูเหลืองพี่น้อง
น้องต้นเหนียวสีเหลืองๆเลยจ้ะพี่น้อง
บ่แม่นที่สกอยมาปล่อยรอบนั้นนี่เนาะ
เป็นดินทรายเนาะขุดง่ายอยู่จ้ะบ่แม่นหอดแล้วบ่
หอดแล้วสกอย
ตกผงเพิ่นละจ้ะพี่น้อง ผงเพิ่นนี่ปานว่ามันผงกบ
เป็นแต่มีกบเนาะ
จ้ะ มันผง ดองกำลังพอดีดองเลยเนาะ ตกผงแล้วจ้ะ
โหหมกใหญ่เนาะสกอย
จ้ะ ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่เติบจ้ะพี่น้องตัวนี้ ตัวผู้เพิ่นบ่
ตัวผู้มัน
หอดพงแล้ว
ตัวแม่ครับ
เป็นตัวแม่จ้ะ
จะหลุ่นพอดีดองเนาะสกอย
จ้ะ ขุดไปแต่ละซองเบาๆนะ
มันอยู่นำกันสองหัว
บัวบัวแล้วจ้ะ
มันจะมีกบแห่งเนาะสาวก้อยแต่ละโผง
เป็นผงกระปูเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวผู้เพิ่นจ้ะ หูเทิงต่อจ้ะ คันขุดๆไปฮอดตกผงแสดงว่าฮอดโตเพิ่นเนาะ โอ้นี่ถือว่าเลิกเติบแต่เนาะ
โอ้แถวนี้พันลึกเนาะ
บางหันขุดแป๊บๆฮอดจ้ะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นั่นนี่เนาะ ตัวผู้อีกจ้ะ นี่แต่ว่าอยู่นี่โอ้ลายอยู่เนาะ
ตัวงามอยู่เนาะ
จ้ะตัวใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง ฮอดไว้ก็ซองจำบาทฮอดจ้ะ
โอ้ตื่นตื่นตื่นครับ โอ้สมพ่อเพิ่นอยู่เลิก
เพิ่น
กามเพิ่นเสียครับ
บ่มีกามเนาะ
ปากหูคือจังไง <laughs> ขุดลงไปลงไปแล้วหน่อยครับ
หลุนพอดีดองจ้ะพี่น้อง ไปดองเนาะใส่ตำบักหุ่ง พอดีแซ่บเลยจ้ะ มันจ้ะพี่น้องผงเพิ่น ฮอดโตแล้วเนาะ บัวบัวเลยเนาะ
สิฮอดโพงครับ โพงมันโพงกบเนาะ
เอาจะตื่นเต้น
ปุ้ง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 คือจังกบนี่ครับ
คันผู้ขุดทางบ่แม่นกระปูแนวนี้นี่ บ่แม่นกบแล้วเนาะแนวนี้ แต่ว่าเป็นกระปูด่างนี่เพิ่นอยู่แนวนี้จ้ะพี่น้อง
ทางบ้านสาวกอยสิเป็นสีม่วงเนาะสาวกอย
จ้ะ
เป็นกระปูม่วง
ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่อย่างดีจ้ะพี่น้อง
มันดีนะครับช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ
จ้ะ เห็นโตเพิ่นนะจ้ะ
กามใหญ่ครับวันนี้
อู้กามเพิ่น
โอ้ย
อู้อีหยังคือตัวใหญ่แท้บ่าวนัด
นี่ที่ละสกอย
<laughs> ปู้ย
ตัวผู้ครับ กามเพิ่นสิใหญ่ข้างหนึ่งเนาะ
เนาะ บ่แม่นเบิดใหญ่เพิ่น
เพิ่นคือบ่ใหญ่สองข้างวะเนาะสกอย เห็นนี่ก็มีแต่ใหญ่ข้างเดียวครับ
เอาข้างล่างเพิ่นมาเบิ่งเด้อ ปูด่างเนาะใช่ละ
เห็นนี่บ่
นี่จ้ะสีเพิ่นสีเป็นแดงๆด่างๆจังได๋ดอกเนาะ นี่คือตัวใหญ่น่าสิใหญ่สุดแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
ใหญ่สุดแล้วครับตัวผู้เพิ่น
ส่วนมากก็มีแต่ตัวรุ่นกลางเนาะ ส่วนมากก็สิมีแต่รุ่นนี้เนาะ
หลังเพิ่นได้หลายเนาะ
จ้ะ
สีบ่ม่วงครับ โอ้นี่ก็ใหญ่อยู่เนาะสกอย
จ้ะ ตัวผู้คือกันเนาะ
ตัวผู้คือกันครับ สังเกตง่ายๆตัวผู้เพิ่นกามสีใหญ่ๆข้างหนึ่งครับ แล้วก็ท้องเพิ่นสิเป็นแนวนี้เนาะ
จ้ะ ตัวนี้หูใหญ่อะ มันสิตกผงเพิ่นแล้วบ่บ่าวนัด
ว่าแถวนี้ก็อยากสิอยู่เลิกแน่เนาะ ฮอดจิหลีด มันจะมีกบขนาดเนาะสกอย
ฮอดแล้วบ่
ต้องลมเพิ่นเปียกเพิ่นจะมีกบขนาด เป็นตัวผู้ครับ
กำใหญ่อีกแล้วจ้ะ
ใส่งามเลยเนาะซ้ำนี่
จ้ะ
ตัวผู้เนาะ
จุ่มนี้มีตัวผู้บ่เนาะ
แม่นเบิดครับนี่โหเพิ่น
เบิ่งจะหูเพิ่น คันอยู่ก็เป็นจุ่มกันอยู่เนาะ นี่จ้ะ
มันจะมีกบ <laughs> โหได้กับ
พุ่นเนาะ พุ่นก็แม่นจ้ะ
โหได้กับมันจะมี นี่แต่ตัวผู้ครับ
ตัวผู้อีกเนาะ
แต่ว่าใส่งามเนาะสกอย
จ้ะมีตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง
จากหนาวๆเริ่มร้อนนะครับ <laughs> ขุดกะปูกลางแดดเนาะสกอย
มื้อเช้านี้หนาวจนว่าเนาะ มาตอนนี้ ร้อนแล้วจ้ะพี่น้อง
จะต้มงามครับอยู่นี่
มีแต่ตัวผู้เนาะ ควายหูเพิ่นเป็นจีๆกันอยู่เนาะ
อยู่จุ่มกันแล้วเนาะสกอย ดินกับบ่แกนแห้งมาได้ครับ มีต้มงามเนาะ
จ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะมาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดเลยจ้ะมื้อนี้
ครับพี่น้องครับมาสรุปผลงานกันครับมื้อนี้นี่ครับผลงานที่ได้เนาะสกอย
จ้ะนี่จ้ะเป็นปูเนาะ
นี่ปูเฮาครับได้หลายเติบเนาะสกอย
ปูด่างจ้ะพี่น้อง เกือบเต็มคุเนาะ
เกือบเต็มคุครับอยู่ข้างล่างที่หลายเติบครับ
บ่แม่นสิ2-3โลอยู่บ่บ่าวนัด
ประมาณ2โลอยู่เนาะสกอยขุดแป๊บเดียวครับ
จ้ะ
บ่ได้ขุดเถิงบ่ได้เนาะสกอย
ขุดบ่โดนเนาะ จ้ะ
อันนี้หอยครับได้วังเสานี่บ่ได้หาปานใดเนาะสกอย
เป็นหอยที่สาวก้อยโสบนี่จ้ะ ได้อยู่เนาะได้ต้มหนึ่งอยู่จ้ะ
ได้ต้มนึงครับเป็นหอยเชอรี่หอยจูบเนาะ
จ้ะ
ที่หลักๆครับเป็นปูครับมื้อนี้
ว่ามื้อนี้เราก็
ประมาณ 2โลเนาะสกอย
ตั้งใจมากลปูเนาะ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสกอยมาหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่าได้ประมาณนึงครับมาหาคนปูด่างครับพี่น้อง
จ้า
แถวบ้านสาวกอยสิเป็นสีม่วงๆเนาะ
เป็นปูม่วงจ้ะ
ก็เลยมาหาคนแถวนี้ครับเพิ่นว่า เนื้อเพิ่นสิหลายสิมันกว่ากันครับพี่น้องเลยมาหาคนแถวบ้านบ่าวนัดครับเพราะว่าแถวบ้านสาวกอยสิเป็นปูสีม่วงครับ มามื้อนี้ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่เนาะสาวกอย
จ้ะ
ได้เทิงหอยได้เทิงปูครับมื้อนี้เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 25 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับก็ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับว่าบ่าวนาสิไปหาเฮ็ดคลิปหยังครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวนากับสาวกอยขอตัวลากลับบ้านครับพ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้ก็หมานอยู่จ้ะพี่น้องก็ได้ทั้งปูได้ทั้งหอยละจ้ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นการหาอยู่หากินหลากหลายรูปแบบจ้ะพี่น้อง ก็ไว้ถ้าลุ้นกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้าว่าสิพาไปหาเฮ็ดหยังสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า